大家好วันนี้เราสื่อจะมาทบทวนบทที่ หก ให้นะคะ เกี่ยวกับบทสนทนาอยู่ในหนังสือหน้าที่ สามสิบเจ็ด แล้วก็จะให้นักเรียนฝึกตอบคำถามนะคะ ค่ะ 各老师读按ตาม老师这是什么颜色这是什么颜色ถามเจอตอบเจอนะคะ ดึงเจอชื่อลงมาแล้วใส่สีนะคะ这是红色这是红色那是什么颜色那是什么颜色那นั่นคือสีอะไรนะคะ หน้าแปลว่านั่น เจอแปลว่านี่ ถามหน้าตอบหน้า ดึงหน้า ดึงหน้าชื่อลงมาค่ะ那是白色和黑色那是白色和黑色นั่นคือสีขาวและสีดำ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ这是什么颜色这是红色那是什么颜色那是白色和黑色ถ้ามีสองสีขึ้นไปนะคะ เราจะใช้คำเชื่อมนะคะ ก็คือเหอที่แปลว่าแหละหรือกับนั่นเอง อ่ะ ลองมาดูนะคะ อ่ะ ตอบคำถามนะคะ这是什么颜色ถามเจอก็ต้องตอบเป็นเจอนะคะ เจอแปลว่านี่นะคะ这是นี่คือ ถามเจอต้องตอบเจอนะคะหน้าอ่ะ这แปลว่านี่นะคะ是แปลว่าคือ这是什么颜色อ่ะนี่คือสีอะไรคะเด็กๆอ่ะดึงเจอชื่อลงมา แล้วตอบเป็นสีได้เลย这是绿色这是绿色นี่คือสีเขียว ถามเจอตอบเจอนะคะ ดึงเจอชื่อลงมาแล้วใส่สีด้านหลังได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูหน้า那是什么颜色那是什么颜色นี่นั่นคือสีอะไร หน้าแปลว่านั่นนะคะ นั่นคือ เจอนี่หน้านั่น ถามหน้าตอบหน้านะคะ ถามนั่นตอบนั่น ดึงหน้าชื่อลงมาแล้วใส่สีได้เลย ถ้ามีตั้งแต่สองสีขึ้นไปเราจะใช้คำเชื่อมคำว่าเหอนะคะ อ่ะ ลองตอบดูนะคะ ถามหน้าตอบหน้านะคะ那是那是黄色黄色คือสีเหลืองนะคะ ใช้คำเชื่อมเหอ那是黄色和黑色ประโยคนี้แปลว่าอะไรใครรู้บ้างคะ นั่นคือสีเหลืองและสีดำนั่นเอง อ่ะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถามเจ้อตอบเจ้อถามเจ้อตอบเจ้อถามหน้าตอบหน้าเจ้อนี่เจ้อแปลว่านี่หน้าแปลว่านั่นนะคะ这是什么这是什么颜色这是绿色นี่คือสีอะไร นี่คือสีเขียว那是什么颜色那是什么颜色ถามหน้าตอบหน้า ถามนั่นตอบนั่น那是黄色和黑色那是黄色和黑色นั่นคือสีเหลืองและสีดำค่ะบทที่เจ็ดนะคะ ชื่อว่าบท ฉันชอบสีชมพู我喜欢我喜欢粉红色我喜欢粉红色เสียงสามติดกับเสียงสามนะคะ เปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงสอง หรือจะใช้เป็น我喜欢粉红色ใช้การเว้นวรรคได้นะคะ แต่ถ้าจะพูดติดกันเราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นเสียงสองนะคะ我我喜欢粉红色我喜欢粉红色喜欢แปลว่าชอบนะคะ喜欢แปลว่าชอบ粉红色แปลว่าสีชมพู粉红色แปลว่าสีชมพูค่ะ我喜欢粉红色ฉันชอบสีชมพู เรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ
第七课，我喜欢粉红色。
第七课บทที่เจ็ด我喜欢粉红色ฟังอีกครั้งนะคะ
第七课，我喜欢粉红色。
我喜欢粉红色。
橙色。
橙色橙色ดูคำศัพท์เลยนะคะ คำศัพท์นี้อยู่หน้าที่สี่สิบเอ็ดนะคะ หน้าที่สี่สิบเอ็ด อยู่หน้าที่สี่สิบเอ็ดนะคะ橙色橙色สีส้ม
紫色。
จื่อเซ่อจื่อเซ่อสีม่วง
褐色。
褐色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 สีน้ำตาล
灰色。
灰色灰色สีเทา
粉红色。
粉红色粉红色สีชมพู
浅绿色。
浅绿色浅绿色สีเขียวอ่อน
橙色。
ดูคำศัพท์ใหม่เลยนะคะ อยู่ในหน้าที่ สี่สิบสาม ค่ะ ดูหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ สี่สิบสาม ค่ะ 橙色橙色橙色สีส้ม
紫色。
紫色紫色สีม่วง
褐色。
อ่ะ จริงๆแล้วมันอ่านว่า 褐色นะคะ褐色สีน้ำตาล
灰色。
灰色灰色สีเทา
粉红色。
粉红色粉红色สีชมพู
浅绿色。
浅绿色浅绿色สีเขียวอ่อน
喜欢。
喜欢喜欢ชอบ ทบทวนคำศัพท์หน้าที่ สี่สิบสาม อีกหนึ่งครั้งนะคะ
橙色。
橙色
紫色。
紫色
褐色。
อ่ะ อ่านว่า 褐色นะคะเด็กๆ 褐色อันนี้คือเสียงสี่นะคะ 褐色เสียงสี่คือเสียงโทดังนั้นต้องอ่านว่า 褐色นะคะ
灰色。
灰色灰色
粉红色。
粉红色粉红色
浅绿色。
浅绿色浅绿色浅绿色
喜欢。
喜欢喜欢ค่ะคำศัพท์วันนี้นะคะที่เราจะเน้นนะคะก็คือคำว่า喜欢คัดบทที่เจ็ดนะคะเกี่ยวกับคำว่า喜欢我喜欢粉红色ฉันชอบสีชมพูในบทที่เจ็ดนี้นะคะเราซื้อจะให้เราคัดคำว่า喜欢喜欢ที่แปลว่าชอบอ่ะดูตัวอย่างการคัดนะคะตัวอย่างการคัดอยู่ตรงนี้นะคะให้เด็กๆคัดแบบนี้เลยนะคะแล้วใครที่คัดเสร็จแล้วนะคะถ่ายรูปส่งมาให้เราซื้อดูในกลุ่มนะคะวันนี้มีอะไรบ้างนะคะให้คัดจีนนะคะคำว่าสีควรและฝึกอ่านบทสนทนาบทที่หกนะคะและฝึกท่องคำศัพท์ใหม่ค่ะสำหรับวันนี้เสียเคอเลเสียเคอเลเสียเคอเลแปลว่าเลิกเรียนแล้วนะคะใจเจียนค่ะ。